เอ๊ะมันมีแจ้งเตือนอะไรขึ้นพูดคุยวะ เบลสเบดนี่น่าจะเป็นของ ไฮครับก็ อ้าวโดนจับได้ซะแล้วเดาไม่ยากโทรศัพท์ของฉันพังตอนออกไปทำภารกิจน่ะ ก็เลยต้องใช้โทรศัพท์ของเบสแทน แล้วก็ถือโอกาสนี้ทักทายนายด้วย เธอไม่เป็นไรใช่ไหมเบสไม่เป็นไรใช่ไหมท่าทางคงไม่เป็นอะไรสินะ โทรศัพท์พังก็น่าจะยากอยู่อะเวทอะ ฉันไม่เป็นไร ก็แค่ขวางเบสไม่อยู่ เบลดดี้อ๋อคิดว่าคงต้องใช้เวลาอีกสักหน่อยเขาถึงจะ ฟื้นตัวได้น่ะเพราะฉันไม่ได้ ให้เขาลงมือเบส เลยไม่ค่อยพอใจ ครับก้าเธอมีแต่จะทำให้ความเร็วในการตวัดดาบของฉันช้าลง อย่าใช้บัญชีของเบสสิ ฉันขำแทบตาย มีอะไรน่าขำเหรอโทรศัพท์ซ่อมเสร็จแล้ว อ๋อนี่เป็นเบสแล้ว คราวหน้าฉัน จะลองใช้โทรศัพท์ของ Silver Wolf มาส่งข้อความให้นะบายพวกมึงสลับกันใช้โทรศัพท์กันมากเลยนะรู้ป่ะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยคือแน่ใจได้เบสไม่เล่นโทรศัพท์อะตั้งแต่เล่นมาเบสไม่เล่นโทรศัพท์เลย ต้อง กินด้วยอย่างไปเล่นข้างนอก สวัสดีตอนเช้าเหรอ สบายดีไหม ไปกันด้วยอยากไปเล่นข้างนอก โดนไวรัสเหรอ ไม่ใช่นะ ไอตัวนั้นเป็นคนกดส่ง ทำไมดันส่งข้อความให้ทุกคนไปได้ล่ะแถมยังเป็นรหัสแปลกๆอีกเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ไวรัสอะกูว่า <laughs> กด Yes Simulator ไปเนี่ย คาร่าพยายามดัดแปลงโทรศัพท์อยู่น่ะ ถ้าสำเร็จนะหุ่นยนต์จิ๋วในฐานลับ ก็จะส่งข้อความทางไกล มาที่โทรศัพท์ของคาร่าได้เลยคาร่าก็เลยให้หุ่นยนต์จิ๋วลองส่งข้อความมาให้น่ะแต่ว่าดันล้มเหลวซะงั้น คาร่าสุดยอดไปเลย ไอ้ที่นี่มองออกยากนะว่าพูดว่าอะไร สู้ๆนะจะต้องสำเร็จแน่ เขียนนี่คือแอบแง้มหน้ามามองเนาะ ได้เลยคาร่าจะลองอีกทีนะขอบคุณนะพี่ชายไอ้เหี้ยเป็นไงตอนทำ quest กับตอนอ่านประโยคพูดคุยอะไอ้เหี้ยเหมือนกูคนละคนอะไอ้เหี้ยเล่นเกมนี้คือไม่มีความสุขอะ <laughs> ไอ้เหี้ยคือประโยคสนทนาน่าสนใจกว่าตัว gameplay อะ สวัสดีเซโร่งานในซินฟูของฉันใกล้จะเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ถึงเวลา ที่นักเดินทางอย่างฉันจะเริ่มต้นการผจญภัยครั้งต่อไป2-3 วันมานี้ฉันเจอแต่เรื่องน่าสนใจทั้งนั้น เพราะงั้นก่อนจะไปฉันได้ฝากของขวัญเล็กๆน้อยๆกับจดหมายไว้ให้นายด้วยอย่าลืมไปรับที่ เฮอรอนเอ็กเพรสในเอ็กซิลติงขับนะ โอเค จะไปแล้วเหรอ แล้วจะไปไหนต่อล่ะ ชองชานคืออีกลำหนึ่ง ฉันลาดตระเวนมาจนถึงตอนนี้หิวจะตายอยู่แล้วซิโร่ เดี๋ยวเราไป กินมื้อดึกกัน นายกินอยากกินอะไร ฉันอยากกินเนื้อ อมเสียบไม้ รู้ใจกันดีนี่นะ ลูก้ามันไม่เคยตัวมันมาเล่นเลยเว้ยไม่มีของไปอัพไอ้เหี้ยอัพแต่เบสกับตัวละครอื่น นายเป็นเพื่อนกินข้าวของฉันเลย จริงสิฉันรู้จักแผงขายอาหารอร่อยๆอยู่ที่หนึ่งด้วย ไว้ถ้านายมาเราไป ฝากท้องที่นั่นกันสักมื้อ โอเค ก็ทำ quest ก่อนเนาะ มา สัตว์ที่แสนดุร้าย มา คุณ พี่สาวนะฮะ เรม ก็เหลืออีก quest หนึ่งให้ทำนี่หว่า ยังไม่หมดเนาะ ก็ยังพอมีอะไรให้ทำบ้าง กำลังเล่นพิเรนอะไรอยู่น่ะ ไปดูซิว่า สมองกลดีกว่า ซองชาน มา ไหนดูซิ
パイが通るならもした。
อ่ะฮะ นานๆ อันนี้มันคนที่ไม่เอาด้วยกับเพื่อนนี่หว่าใช่ปะ ซิโร่ ทำไมมาอยู่ที่นี่ล่ะ ฉันบอกไว้ก่อนนะ รอบนี้ คุณกับอาจารย์ของคุณอย่าคิดจะมา กล่อมให้ฉันเป็นสิ่งมีชีวิตอะไรแปลกๆเชียว วางใจได้เลย ซองชานไปแล้วล่ะ ฉันมาเอาจดหมายของซองชาน อะไรนะ เขาไปแล้วเหรอ ทำไมเหมือนกับเพื่อนกลุ่มผู้ปลดปล่อย3คนนั้นเลยทุกคน ไปไม่ลากันสักคำ พวกนั้นกำลังรับโทษอยู่ไม่ใช่เหรอ ฉันก็ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น ว่ากันว่าบางคนเสียค่าปรับ และบางคนก็ถูกคุมขัง ฉันว่าจะไปดูสถานการณ์ของเจ้า คนโชคร้ายพวกนั้นสักหน่อย เผื่อว่าพอจะช่วยอะไรได้บ้าง แต่เรม บอกว่ามีคนมาประกันตัวพวกเขาไปแล้ว ฉันไปหาที่ไหนก็ไม่เจอ ส่งข้อความไปก็ไม่ตอบ เหมือนหายตัวไปในอากาศ พวกเขาปลดปล่อยกลุ่มผู้ปลดปล่อยแล้วล่ะ ถึงพวกเขาไปก็ไม่บอกคุณหรอก ออกจากกลุ่มผู้ปลดปล่อยแล้วก็จากไปเลยนะ เบนน่ายังพอเป็นไปได้แต่ทอนย่ากับ ฮาร์ทแมนไม่ทำแบบนั้นหรอก อีกอย่างคนรอบข้างก็บอกว่าไม่ได้เจอพวกเขาอีกเลย จริงด้วยเพื่อนคนนั้นของคุณบอกว่าเขาได้ฝากของขวัญไว้ให้ฉัน ตรงนี้ด้วยน่ะ ขอดูหน่อยสิว่าคืออะไร น้ำแร่หนึ่งลังแฮ่ๆ ช่างเป็นสาวน้อยที่มีน้ำใจซะจริง แต่วันนี้ที่เจอพวกคุณครั้งแรกใน อ่านไม่ออกว่ะ สกาเลนกอน ฉันก็รู้สึกอยู่ลางๆแล้วว่าพวกคุณสองคนไม่เหมาะกับ กิจกรรมปลดปล่อยของพวกเราหรอก เจอพวกเราครั้งแรก เขาไม่ใช่คนของกลุ่มผู้ปลดปล่อยเหรอ ใคร ใครบอกว่าเขาเป็นคนของกลุ่มผู้ปลดปล่อย เขาเป็นเพื่อนคุณไม่ใช่เหรอ พวกเรานึกว่าคุณเชิญเขามาเป็นคนเจรจา เพราะอยากจะเข้าร่วมกลุ่มผู้ปลดปล่อยซะอีก เรื่องไม่ได้เป็นแบบนั้นหรอกเหรอ ก่อนเขาจะพาคุณมาพวกเราก็ไม่รู้จักเขาเลยนะ ซองชัน คนนี้เป็นใครกันแน่เนี่ย ถ้าทางเจ๊จะอาจจะมีบทว่ะ มา ตรวจสอบดีกว่า คุณทำตามคำแนะนำ ในข้อความของซองชานที่และได้รับจดหมาย กับของขวัญเล็กน้อย เซโร่หวังว่านายจะสบายดีนะ ถ้านายเห็นจดหมายฉบับนี้ฉันคงไม่ได้อยู่ที่โหลฟูแล้ว ส่วนเรื่องของกลุ่มผู้ปลดปล่อย ก็น่าจะแก้ปัญหาเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน เรมคงจะจ่ายค่าตอบแทนให้นายไม่น้อยเลยละสิ นายอาจจะสงสัยว่าทอนย่าเบน น่าและฮาร์ดแมนหายไปไหน ไม่ต้องห่วงไปหรอก ฉันไม่ใช่คนเลวร้ายอะไร พวกเขาสุขสบายดี ฉันแค่ปลดปล่อยพวกเขาไปน่ะ หลังนายไปแล้วปรมาจารย์ ผู้ทรงคุณธรรมทั้งสามก็คิดอยู่นาน จนต่างคนต่างตัดสินใจปลดปล่อยอีกสองคน นี่มันเยี่ยมมากเลย ทั้งสามฝ่าฟันกันมาครึ่งค่อนชีวิตในที่สุดก็เห็นพ้องต้องกันได้สักที ส่วนตัวฉัน ก็เลยทำความปรารถนาของพวกเขาให้เป็นจริงไงล่ะ เรามาอวยพรให้ปรมาจารย์ทั้งสามพบเจอแต่สิ่งดีๆ ที่บ้านหลังใหม่กัน มึงเอาเขาไปไว้ไหนเนี่ยไอ้เหี้ยเอาไปเป็นทาสปะเนี่ย ทาสขุดเหมืองอะไรแบบเนี้ย นี่เป็นเรื่องที่ดีสุดๆไปเลย ผู้นำแห่งสรรพสิ่งทั้งสามมักจะมอง สรรพชีวิตด้วยแววตาที่สูงส่ง และแสดงความเมตตาที่คิดว่าวิเศษสุดออกมา ตอนนั้นพอจุดยืนของพวกเขาเปลี่ยนไปแล้วทั้งสามคนเลยได้สัมผัส กับความเมตตาของผู้อื่น และได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขเสียที ส่วน แนนนานตามหลักแล้วเขาควรได้รับการปลดปล่อยเช่นกัน แต่บนโลกนี้จะมีเรื่องตลก ก็คง จะมีแค่เรื่องตลกก็คงไม่ได้ มันต้องมีคนเล่าเรื่องตลกด้วย เพราะงั้นจึงปล่อยให้เขาอยู่ที่โหลฟูต่อไปก่อน บอกตามตรงนะซีโร่ ฉันชอบนายมากจริงๆ คนฉลาดแบบนายคงมองออกแต่แรกว่า ฉันมีบางอย่างที่ผิดปกติ แต่ก็ ยังทำสิ่งต่างๆด้วยกันกับฉันตั้งมากมาย จนทำเอากลุ่มผู้ปลดปล่อยอลหม่านกันไปหมด เพราะอะไรกัน เพราะนี่เป็นเรื่องสนุกสำหรับนายหรือไง ไม่ใช่หรอ ฉันไม่รู้ว่านายจะชอบเรื่องตลกเกี่ยวกับการปลดปล่อยนี่หรือเปล่า แต่ฉันหวังว่านายจะชอบมันและเปล่งเสียงว่าฮ่า ออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจของนายด้วยนะ บางทีสักวันหนึ่งเราอาจได้พบกันอีกครั้งในบาร์ก็ได้ เมื่อถึงตอนนั้นฉันจะขอเลี้ยง มาสตินี่เพิ่ม โทปาโลกี้อ่านไม่ออกช่างแม่งยาวจัด ให้นายสักแก้วแล้วกัน นี่เป็นสูตรที่ฉันชอบที่สุดเลย รักนะ ชองซาน เอ้ย เขียนว่ารักนะด้วย เออ ลาลา อาเจ้คนใหม่ไง <laughs> ไอ้หนุ่ม ในจดหมายที่ซองชานทิ้งไว้ให้คุณบอกว่ายังไงบ้าง ที่แท้เรื่องก็เป็นแบบนี้นี่เอง เขาปลดปล่อย3คนนั้นงั้นเหรอ นี่มัน น่าประหลาดจริงๆ ฮะ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องแย่ซะทีเดียวนะ พอเจ้าบ้า3คนนั้นไม่อยู่ เรม ก็ไม่ได้เพ่งเล็งกลุ่มผู้ปลดปล่อยมากขนาดนั้นแล้ว ตอนนี้ชีวิตฉันสบายขึ้นไม่น้อยเลยล่ะ ไม่ว่ายังไงสามนักบุญก็คงไม่กลับมาเร็วๆนี้หรอก งั้นจากนี้ไปฉันจะเป็นนักบุญแต่เพียงผู้เดียว ฉันต้องคิดถึงอนาคตของกลุ่มผู้ปลดปล่อยแล้วสินะ ถ้าว่างๆ ก็อย่าลืมกลับมาหาและร่วมกิจกรรมของพวกเราบ้างนะ บางทีที่นี่ถือเป็น ตอนนี้ที่นี่ถือว่าเป็นยุคของฝ่ายจุลินทรีย์แล้ว คงไม่ทำกิจกรรมอันตรายอย่างการปล่อยสัตว์ร้ายอีกแล้วล่ะ โอเค เป็นฉากจบที่ค่อนข้างสนุกดีเนาะ มา ก็จดหมาย แล้วกลับไปดูเหมืองกันดีกว่า quest เหมือง มา teleport ไปเลย